อาเซียนร่วมมือ อาเซียนรวมใจ อาเซียนก้าวไกล อาเซียนยั่งยืนภูเขาและแม่น้ำเอกลักษณ์ของแผ่นดินมิตรภาพหยัดยืนประชาคมรวมเป็นหนึ่ง อินโดนีเซียและมาเลเซียไทยเวียดนามและกัมพูชา
เรียนท่านผู้อำนวยการ คณะครูอาจารย์ทุกท่าน และเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวราชประชาทุกคน ดิฉันนางสาวรัชนีกรวิหวา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง ดิฉัน เด็กหญิงสิริตากาดำ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสามค่ะ วันนี้ดิฉันได้รับมอบหมายให้เป็นพิธีกรในกิจกรรมวันอาเซียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมวันอาเซียน ที่กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมได้จัดขึ้น เพื่อให้ทุกท่านทราบและเข้าใจถึงประวัติความเป็นมาของประชาคมอาเซียนที่ น่าภาคภูมิใจของเรานั่นเองค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการแสดง R.P.R. อาเซียน ที่แสดงให้เห็นถึงความสวยงาม ความพร้อมเพรียง ความมีอัตลักษณ์ที่สามารถเข้ากันได้อย่างลงตัวเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับประวัติความเป็นมาของสมาคมอาเซียนกันก่อนดีกว่าไหมคะพี่มิ้ง
ดีเลยค่ะ Association of Southeast Asian Nations หรือประชาคมประชาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีสมาชิกทั้งหมด สิบ ประเทศ ก่อตั้งขึ้นโดยปฏิญญากรุงเทพเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ โดยมีจุดประสงค์หลักเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศ เป็นศูนย์กลางในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร สนับสนุนให้เกิดความร่วมมือทางด้านการเมือง เศรษฐกิจและวัฒนธรรม ขยายขอบเขตการคมนาคมขนส่ง และส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นในทุกๆด้าน ประชาคมอาเซียนของเรามีสามเสาหลักดังต่อไปนี้ หนึ่ง ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน สอง ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และ สาม ประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน โดยมีคำขวัญของสมาคมว่า One Vision One Identity One Community ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า หนึ่ง วิสัยทัศน์ หนึ่ง อัตลักษณ์ หนึ่ง ประชาคม ความหมายอันลึกซึ้งของคำขวัญนี้บ่งบอกได้ชัดเจนถึงการหล่อหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว วิสัยทัศน์ อัตลักษณ์รวมถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ความหมายของสัญลักษณ์อาเซียน ต้นข้าวสีเหลืองสิบต้นมารวมกัน หมายถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพและความมั่นคง สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองค่ะ
จุดประสงค์ของการสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนๆ ประเทศอื่นนอกภูมิภาคของอาเซียนนั้น คือต้องการให้ประเทศที่มีสถานะทางเศรษฐกิจที่ดีกว่า ให้ความช่วยเหลือและร่วมมือกัน ช่วยพัฒนาประเทศต่างๆในอาเซียน เมื่อประเทศในกลุ่มอาเซียนเริ่มเติบโตขึ้นได้ และพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ความสัมพันธ์ของประเทศในกลุ่มอาเซียน และประเทศอื่นๆ นอกภูมิภาคที่ได้ให้ความช่วยเหลือกัน ก็กลายมาเป็นหุ้นส่วนช่วยกันพัฒนาประเทศของตัวเองในแต่ละด้าน โดยมีการประชุมต่างๆ เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ ระหว่างประเทศต่างๆ กับประเทศสมาชิกอาเซียนเข้าด้วยกันค่ะ ค่ะ จะเห็นได้นะคะว่าสมาคมอาเซียนไม่ใช่สิ่งที่ยากในการทำความเข้าใจ แต่เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดค่ะ แค่ลองเปิดใจและลองศึกษา เพราะประชาคมอาเซียนนั้นเป็นสิ่งที่มีผลกระทบต่อชีวิตเราโดยตรงเลยล่ะค่ะ
เป็นที่ทร กันดีนะคะว่านับตั้งแต่ต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา มีการระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งสร้างความเสียหายต่อมนุษยชาติและเศรษฐกิจไปทั่วโลก ประชาคมอาเซียนของเราก็ไม่ได้นิ่งเฉย ถึงแม้ว่าการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สามสิบหก ที่กำลังจะจัดขึ้นณเมืองดานังประเทศเวียดนาม ได้ถูกยกเลิกไป แต่ก็ได้มีการจัดการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สามสิบหก ผ่านการวิดีโอคอล โดยมุ่งเน้นที่การรับมือกับการแพร่ระบาด การฟื้นฟูหลังการระบาด และการเสริมสร้างความร่วมมือของพันธมิตร สิบ ประเทศค่ะ
เหงียนซวนฟุง นายกรัฐมนตรีเวียดนาม กล่าวในพิธีเปิดการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สามสิบหก ถึงความคาดหวังว่าการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งนี้จะเป็นโอกาสในการเล็งให้เห็นถึงความผูกพันแน่นแฟ้นและแสดงเจตนารมณ์ทางการเมืองและปณิธานของสมาชิกอาเซียนที่จะเอาชนะอุปสรรคนานับประการและก้าวไปข้างหน้าอย่างมุ่งมั่นนั่นเองค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้ฟังความรู้ข้อมูลต่างๆของประชาคมอาเซียนกันไปบ้างแล้ว ต่อไปเป็นการตอบคำถามชิงรางวัลค่ะ
สำหรับช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงสำหรับการตอบคำถามชิงรางวัลค่ะ โดยวันนี้นะคะ เรามีพี่มาช่วยเราถามคำถามด้วยละค่ะ ช่วยแนะนำตัวให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีครับ พี่นายคมกิจนำสำอางนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับเก้าวันนี้ได้รับมอบหมายให้เป็นพิธีกรในการตอบคำถามชิงรางวัลครับ สำหรับวันนี้ของรางวัลที่มีมอบให้กับคนแรกที่ตอบถูกในแต่ละข้อนะครับ งั้นเรามาเริ่มตอบคำถามกันดีกว่านะครับน้องเว้น
ดีเลยค่ะพี่บี
ข้อแรกนะครับ การลงนามปฏิญาณกรุงเทพเกิดขึ้นเมื่อวันที่เท่าใดครับ ขอน้องๆหนึ่งคนครับ
มีใครตอบได้ไหมคะ ง่ายๆเลยนะคะ การลงนามปฏิญญากรุงเทพเกิดขึ้นเมื่อวันที่เท่าไหร่ค่ะ
การน้อง
ใครตอบได้วิ่งขึ้นมาตอบเลยค่ะ พี่มีของขวัญให้นะคะ
ขึ้นมาบนเวทีเลยครับ น้อง เอ่อการลงนามปฏิญาณกรุงเทพเกิดขึ้นเมื่อวันที่เท่าไหร่ครับ ถูกไหมครับน้องมิ้น
ถูกต้องค่ะ
ครับเดี๋ยวเรารับของรางวัลเลย
ขอเรียนเชิญผู้อำนวยการนิตยามาชำนาญขึ้นมามอบรางวัลให้กับผู้ที่ตอบคำถามถูกค่ะ
มาเริ่มกันที่คำถามข้อต่อไปเลยนะครับ สีของธงอาเซียนมีทั้งหมดกี่สีและมีสีอะไรบ้างครับ
ง่ายๆเลยนะคะ มีใครตอบได้
เอ่อน้องคนไหนรู้แล้วรีบวิ่งขึ้นมาตอบเลยนะครับ เอ่อขอคนเดียวครับขอคนเดียว
มีมีกี่สีแล้วก็มีสีอะไรบ้างคะ มีสี่สีค่ะ ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องนะครับ
ขอเชิญรับรางวัลกับรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการรองวุฒิศักดิ์แดงสกุลค่ะ
มากันที่คำถามข้อสุดท้ายนะครับ การประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งล่าสุดเป็นการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่เท่าใดครับ เอ่อเป็นการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่เท่าใดครับ
สามสิบหกครับ
ถูกต้องแล้วครับ
ขอเชิญรับรางวัลกับรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไปรองสราวุธหงส์บัณฑิตค่ะ เป็นครั้งที่เท่าไหร่คะ สามสิบหกค่ะ ต้องค่ะ
ข้อที่สี่นะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเทศไทยได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากประเทศใดมากที่สุดครับ น้องคนไหนรู้แล้ววิ่งออกมาเลยนะครับ
ประเทศอะไรคะ
จีนครับ ถูกต้องแล้วครับ
ถูกต้องค่ะ ขอเชิญรับรางวัลกับรองผู้อำนวยการฝ่ายงบประมาณ รองเบญจวรรณแดงสกุลค่ะ หลังจากเราได้ตอบคำถามชิงรางวัลกันไปบ้างแล้วนะคะ ลำดับต่อไปขอเชิญพบกับการแสดงสวัสดีอาเซียนได้เลยค่ะ
ประเพณีอันดีงามสยามนั้น ระบือลั่นกันไปให้กล่าวขาน อีกทั้งวัฒนธรรมล้ำค่าแต่ช้ามา คนโบราณนั้นสร้างเป็นทางไทย พันนี้สิบประเทศวิเศษศักดิ์ จิตพร้อมทั้งร่วมรักสมัครสมาน สร้างสังคมให้สุขสมอุดมการณ์ ปฏิญาณร่วมตั้งเสกเอกอนันต์ วิสัยทัศน์เป็นหนึ่งพึงประจักษ์ อัตลักษณ์เป็นหนึ่งพึงประสาน ประชาคมเป็นหนึ่งซึ้งดวงมาร มโหฬารคู่ฟ้าอาคเนย์
กลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ได้มองเห็นว่าอาเซียนไม่ใช่เรื่องไกลตัว เป็นเรื่องสำหรับพวกเราทุกคน ซึ่งมีส่วนร่วมในการนำพาประเทศให้คืบหน้าและพัฒนาต่อไป และกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเข้ามาได้เลย